ปิ้ง ซึมไปแล้ว จำได้ไหม คือเม็ดทองคำลูกเนี้ยเขา
ไม่ได้ค่ะ
จะตก
ซึมลงผิวเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยโอ้โหสายตาแรงมากเลยโดนตัวไม่ได้นะ
ไม่ได้
มาบอกว่าหน้ากระชับ
โอ้โห
กดกันได้เลยครับ
หน้ายกกระชับขึ้นใช่แม่ถ้าสมมติใครที่หน้าหย่อนคอยมากๆนะคะลูบขึ้นไปอย่างนี้เลยค่ะลูบให้เป็น V shape เลยนะคะแม่รับรองไป เอาเยอะๆบ้างหนาหรอ
เอา
ช่วงนี้นะคะบอกเลยว่าควงคู่กันออกมาไลฟ์ขายของแบบรัวๆค่ะสำหรับคู่รักอย่างยูกิเพ็ญผกา หรือยูกิไหทองคำกับพีพีพีรชานะคะ ซึ่งก็เรียกยอดขายสุดปัง กับลีลาการขายที่เริ่มจะเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะค่ะของทั้งคู่ ล่าสุดต้องบอกเลยนะคะว่าความฮอตความปังกับกระแสของพีพียูกิเนี่ยที่มีแฟนๆคอย support กันอย่างมากมายค่ะทำให้ทางด้านของเจ้าของแบรนด์นะคะอย่างไฮโซน้ำหวานกับนาวินตาทำเซอร์ไพรส์ด้วยการถือสัญญาพรีเซนเตอร์มาให้กับคู่พีพียูกิได้เซ็นกลางไลฟ์กันเลยทีเดียวค่ะท่ามกลางแฟนๆที่ก็เข้ามาแสดงความยินดีให้กับทั้งคู่ แต่ว่างานนี้นะคะก็มีบางคนเนี่ยจับตามองโมเมนต์ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังของทั้งคู่ค่ะ ซึ่งเบื้องหลังเองนะคะก็มีทางทีมงานของไหทองคำเนี่ยเขาเผยโมเมนต์ช่วงที่หนุ่มพีพีค่ะ หอบช่อดอกไม้ช่อโตนะคะมาเซอร์ไพรส์ให้กับน้องยูกิหลายคนค่ะก็คือเอาใจช่วยมองว่าน่าจะมาง้อน้องเนี่ยแหละ คู่นี้นะคะเขางอนกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่แฟนๆเนี่ยเอาใจช่วยพีพีกันสุดๆเลยล่ะค่ะ และในช่วงที่กำลังไลฟ์กันอยู่นะคะพีพียูกิเขาก็มี feel แบบว่างอนง้อกันกลางไลฟ์ด้วย แล้วหลายคนก็มองว่าน่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ แบบนี้ และทางด้านของพีพีนะคะ ก็ดูจะคลั่งรักยูกิเหมือนเดิมเลย ด้านแฟนๆก็คือเข้ามาคอมเมนต์ฉ่ำๆค่ะ บางคนบอกว่าอาการเป็นยังไงคะชายพีขายแบบงอนๆก็น่ารักอีกแบบหนึ่งนะคะ กระตุ้นการขายด้วย สู้ๆนะชายพีชายพีสู้ๆบางก็เข้ามาชงมาเชียร์กันต่อนะคะ บอกว่าเริ่มจีบใหม่เลย อาการแบบนี้ก็คือต้องเริ่มจีบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว จีบใหม่เอาให้อยู่นะคะชายพีว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงตามไปชมโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่นี้ในไลฟ์ครั้งนี้กันเลยค่ะ
ทำไมต้อง
ทำไมทำไม แม่
ตัวเม็ดของเขา
หนึ่งสองสาม
ปิ้งปิ้ง ซึมไปแล้วจำได้ไหม คือเม็ดทองคำลูกเนี้ยเขา
ไม่ได้ค่ะ
จะตก
ซึมลงผิวเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยโอ้โหสายตาแรงมากเลยโดนตัวไม่ได้นะ
ไม่ได้
มาบอกว่าหน้ากระชับ
โอ้โห
กดกันได้เลยครับ
หน้ายกกระชับขึ้นใช่แม่ถ้าสมมติใครที่หน้าหย่อนคอยมากๆนะคะลูบขึ้นไปอย่างนี้เลยค่ะลูบให้เป็น V shape เลยนะคะแม่รับรองไป เอาเยอะๆบ้างหนาหรอ
เอา เอาไอ้ชอบชอบชอบแบบเออที่
ใช้ดีจริงค่ะตอนนี้
ชอบชอบ
ขอบคุณนะคะ ปะ
ผมชอบผมชอบเอาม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 าฮะ เออเอามา คนขายเสียงจำนวนนะทุก
น้อยแต่มากเรียบแต่โก้อะไรใดๆนะคะ
ไม่ รักน่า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 รักชอบชอบ
ค่ะ
น่ารักครับมาต่อมาต่อต่อต่อครับผม แฟนหล่อเลยอ่ะตอนสุดท้ายมา
อืม
แฟนสวยด้วย
อืม
น้องยูกิก็สวยด้วย กดพี่จังหวะนี้ไม่กดพี่เออจังหวะนี้ไม่กดกด ตัวเอาลงนะเมื่อกี้เขาฟังมุกไม่ทันเอาเขาฟังมุกผมฟัง อะไร
หน่อยค่ะ
กลัวโดนฝ่ามือ
ไหนไหน
พี่สัญญาตัวที่สองมานะพี่พี
แล้วก็ได้ผมใกล้ได้อยู่แล้วผมใกล้ได้
One two three
ไหม
เห็นไหมล่ะผมจะโดนเป็นไง
กี่เรื่อง
ครับผม
แม่พีพีอยู่เฉยๆเดี๋ยวกี่เอง
อ่า
เอาสิผู้ชายไม่ต้องฉันเอง
เออ
เธอไม่ต้องอีกฉันเอง
เอา ถ้าหมุนทำท่าเนาะไปน้องเนาะเอากอดอาย ขอบคุณค่ะ
พี่สอง
อ้าว
ผมต้องรู้สึกดี <laughs> โอเคนะโอเคดีก็ได้ครับดีก็ได้ครับขอบคุณนะครับ เกียรติมากนะให้เกียรติ